สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Good morning ฟันยังไม่แปรง เช้าเช้าอย่างนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆแปรงฟันกับอะไร เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆแปรงฟันกับยาสีฟันอะไรกัน ส่วนอูเนาะ อูใส่รีเทนเนอร์ตอนกลางคืนน่ะ ใครที่ใส่รีเทนเนอร์หรือจัดฟันก็จะรู้ปัญหานะ เราน่าจะมีปัญหาเดียวกัน โอเค อูจะบอกว่าอูใช้ยาแปรงยาสีฟันอะไรนะคะ ตัวนี้เลย อูบอกเลยว่าแปรงก่อนนอนตื่นเช้ามาต่อให้ใส่รีเทนเนอร์อย่างนี้ คุณก็จะไม่มีกลิ่นขมๆ ให้ดูกันว่าใส่แค่ไหนใช้ยังไง ขนาด 150 กรัมนะคะ ถ้าไม่มีใครมาแย่งใช้ขนาด 150 กรัม คุณใช้ได้เป็นปี ดูว่าอูบีบใส่แค่ไหน แค่นี้ ก็โทษที แปรงก็จะหัวบานๆนิดนึง แค่นี้เองจริงๆ ไม่ได้ใส่เยอะเลย เห็นไหม เห็นกันปะ ใส่แค่เนี้ย ใหญ่กว่าเมล็ดถั่วเขียวที่เขาเอาเมล็ดถั่วเหลืองที่เขาต้มแล้วเอาไปเผาเอาไปตำตำทำน้ำเต้าหู้อีกค่ะ ใหญ่กว่านั้นแค่นิดเดียว แค่นั้นแหละเราก็จะสดชื่น โอเค มาถอดรีเทนเนอร์แล้วแปรงฟันกันดีกว่า ถามว่ามีกลิ่นปากไหม ไม่มีนะจ๊ะ แปรงก่อนนอน ตื่นเช้ามาก็มาแปรงอีก สดชื่น ให้นึกอยากรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง ให้นึกถึงตอนที่เราใช้สบู่นะคะ สบู่ที่ไม่มีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆ หลังจากที่เราถูสบู่เสร็จนะนั่นแหละความรู้สึกมันจะตึงๆสดชื่นสดชื่นอย่างนั้นเลย แล้วเจอกันจ้าแปรงฟันก่อนนะ